ทุเรียนอร่อยก็จริง แต่รู้ไหมว่าถ้ากินคู่กับสิ่งเหล่านี้อาจอันตรายถึงชีวิต วันนี้เราจะพาไปรู้จัก 6 อย่างที่ห้ามกินคู่กับทุเรียนเด็ดขาด ทั้งเรื่องระบบย่อย หัวใจ และการดูแลสุขภาพ ใครชอบทุเรียน ต้องฟังให้จบนะคะ เพราะบางอย่างคุณอาจกินอยู่เป็นประจำโดยไม่รู้ตัว1เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น เบียร์ เหล้า ไวน์ เสี่ยงต่อการเกิดอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ หน้ามืด วิงเวียน หรือถึงขั้นหัวใจวายได้ ทุเรียนมีสารกำมะถันตามธรรมชาติ พลังงานสูง ไขมันสูง พอกินร่วมกับแอลกอฮอล์ที่กระตุ้นระบบเลือด จะเพิ่มภาระให้กับหัวใจและตับอย่างรุนแรง 2 น้ำอัดลมหรือน้ำหวานที่มีคาเฟอีน เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดอย่างรุนแรง กระตุ้นระบบประสาทเกินพอดี โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานหรือคนที่มีความดันสูง จะเสี่ยงอาการใจสั่นหรือความดันพุ่ง 3 นมหรือผลิตภัณฑ์จากนมมากเกินไป ทำให้เกิดอาการแน่นท้องท้องอืดหรือท้องเสียได้ง่าย เพราะทุเรียนและนมต่างก็ย่อยยาก หากกินพร้อมกันเยอะ จะทำให้ระบบย่อยทำงานหนัก 4. ของเผ็ดจัดหรืออาหารที่มีเครื่องเทศแรง กระตุ้นระบบย่อย เพิ่มความร้อนในร่างกาย ทุเรียนเป็นของร้อนอยู่แล้ว ถ้าเจอของเผ็ดจัด เช่น พริกแกง พริกขี้หนู น้ำจิ้มซีฟู้ด อาจทำให้เกิดอาการร้อนใน ปวดท้อง หรือเวียนหัวได้ 5. กาแฟและชาเข้มข้น อาจทำให้หัวใจเต้นแรง และรู้สึกไม่สบายตัว โดยเฉพาะหากกินทุเรียนเยอะ แล้วตามด้วยกาแฟร้อนหรือชาแก่ๆ จะทำให้เกิดอาการใจสั่น มือสั่นเหงื่อออกได้ง่าย 6. ยาลดความดัน หรือยาขับปัสสาวะบางชนิด ต้องระวังเป็นพิเศษ ทุเรียนมีโพแทสเซียมสูงมาก หากทานพร้อมยาที่เกี่ยวกับหัวใจหรือไต อาจทำให้ระดับโพแทสเซียมในเลือดสูงเกินจนอาจเป็นอันตราย เคล็ดลับการกินทุเรียนให้ปลอดภัย ควรกินในปริมาณพอเหมาะ ไม่เกิน 1 พูต่อครั้งสำหรับคนทั่วไป ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ หลังจากกิน ไม่ควรกินก่อนนอน หากมีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ความดัน ไต หัวใจ ปรึกษาแพทย์ก่อนกิน และนี่ก็คือ 6 อย่างที่ไม่ควรกินร่วมกับทุเรียนค่ะ จะได้อร่อยแบบปลอดภัย ไม่เสี่ยงปวดหัวใจสั่น หรือท้องเสีย แล้วคุณล่ะเคยเผลอกินอะไรกับทุเรียนจนรู้สึกไม่ดีบ้างไหม คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ